สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแต่งมีดให้ เอฟ ซี ดูนะครับ วันนี้จะแต่งให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่าการแต่งทำยังไงนะครับ ขั้นตอนในการแต่งนะครับ หินผมใช้ก็มี หนึ่งซีซีนะครับนี่เป็นหินหยาบนะครับ แล้วก็หินกลางนะครับ หินกลางเป็นตัวนี้นะครับหกร้อยนะครับ แล้วก็หินละเอียดนะครับตัวนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับนี่นะครับ เป็นมีดใหม่เลยนะครับ ขั้นตอนการแต่งนะครับก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรกนะครับก็ไล่บางไปก่อนนะครับ ไล่บางตรงแก้มด้านในก็ได้นะครับ หรือว่าจะไล่บางตรงนี้ก่อนนะครับ ใบมีดหรือว่าหูมีดนั่นเองนะครับ มาเลยครับการไล่บางนะครับก็คือว่าให้ถูจนมีความบางนะครับ บางพอดีนะครับ ไม่บางมากนะครับ อยู่ในความความพอดีนะครับ ถูไปดึงกลับนะครับ เพื่อจะได้เร็วนะครับ ในการรับนะครับ ในการไล่บางนะครับ ถูรอยเจียนะครับ รอยเจียที่เขาเจียมานะครับ อันนี้ก็เป็นหินเก่านะครับ หินก็อัดไม่ดีเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าจะ หมดเร็วมากเลยนะครับ วันนี้จะเอาแค่แต่งก่อนนะครับ เพื่อ จะไม่ให้คลิปยาวนะครับ บางช่างนะครับก็แต่ง แต่งแล้วก็รับไปเลยนะครับ การแต่งนี่ก็ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละช่างนะครับ บางคนก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการแต่ง ส่วนผมนะครับไม่มีไขประวานนะครับในการ เก็บรายละเอียดนะครับ นี่นะครับก็ บางพอสมควรนะครับ ครับเริ่มเงาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาถูด้านในนะครับด้านแก้มนะครับ ลายบางเหมือนกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับก็ ระวังมือด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะเกิดนะครับ อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ หินแตกนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับต้องป้องกันนะครับ ใส่ถุงมือหรือว่า มีมีไม้ดามนะครับ ไม้ประกบนะครับ เวลาถูนะครับถ้าหินหักนะครับก็ จะไม่โดนมือจะไม่ตำมือนะครับ มือเราสำคัญมากนะครับในการหยิบจับ ทุกอย่างนะครับ อันนี้หินไม่อัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดูครับ ถูไปก็ หมดไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ก็ไล่บาง ด้านในเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ มาถูด้านนอกนะครับ แก้มด้านนอกนะครับ แล้วก็มาต่อที่หูนะครับหูมีด การถูนะครับให้แนบ ให้แนบหินกับเหล็กติดกันเลยนะครับห้ามยกหินนะครับ ทุกจุดเลยนะครับห้ามยกหินเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะปิดคมของเราได้นะครับ เราต้องแนบไปเลยนะครับ สันคองมีดนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ ให้เสมอกันกับ ปลายเดือยนะครับ ห้ามให้ ปลายเดือยโค้งเข้าในนะครับ สำหรับสายลากนะครับ สายถูนะครับ นะครับ ให้แนบหินเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็น เดือย เดือยใหญ่นะครับ ดูครับ เดือยกลมมนนะครับ อันนี้ เล่มนี้เดือยสวยมากเลยนะครับ แต่ ผมจะเอาเข้าอีกนะครับ วิธีการเอาเอาเดือยเข้านะครับ ก็ ให้ดึงแบบนี้นะครับ ดึงหินนะครับ เราไม่ต้องเสียดายคมนะครับ เราค่อยไปเอาคมทีหลังนะครับ ก่อนที่จะดึงเดือยนะครับ ต้องไล่บาง ด้านหูมีดแล้วก็แก้มของมีดนะครับ จะได้ ดึงง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันบางนะครับ มันจะดึงง่าย นี่ครับ หินก็ เป็นหินเก่านะครับ จะหมดนะ ดูครับหิน ขี้เหร่มากเลย ถ้าหินยาวนะครับก็จะดึงง่ายนะครับก็ดึงเอาอย่างเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็ดึงเหมือนกันนะครับ ถ้าใครจะทำเดือยปากแหลมหรือว่าเราเดือยปากนกอะไรนะครับก็ทำแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดือยเขาจะแหลมแบบนี้แหละครับ เวลาทำเดือยนะครับ แล้วเราจะไป ทำ เดือยมนเราค่อยไปตัดปลายทีหลังนะครับ นี่นะครับทุกคน เดือยปากนกนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ นี่นะครับ เดือยนะครับต้องให้ตรงกับร่อง ของมีดนะครับห้าม เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เวลาเรากรีดมันจะ หลุดนะครับ จะคุมยากนะครับเวลาเรา เวลาเรากรีดนะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับ ร่องของมีดนะครับนี่สันของมีดอย่าให้เป็นเหลี่ยมนะครับ เราต้องทำให้โค้ง โค้งสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เอา หินกลางนะครับ ไล่บางเหมือนเดิมนะครับทำ เหมือนขั้นตอนแรกนะครับ สายลากนะครับต้องเดือยแหลมนะครับทุกคน เดือยแหลมปากนกนะครับ ด้านหูมีดนะครับก็ไส้บางเหมือนกันนะครับ ถูไปเหมือน หินหยาบนะครับ เพื่อที่จะให้ หูมีดของเรานะครับ บางนะครับ นี่นะครับ บางคนก็อาจจะ ไม่ชอบบางมากเกินไปนะครับบางคนก็อาจจะชอบแบบ หนานะครับคมแบบ ใบกบนะครับ เราจะเปิดคมแบบนี้นะครับ ยกหินขึ้นนิดหน่อยนะครับเพื่อ เปิดคมนะครับ นี่ครับคมมาแล้วนะครับทุกคน ก็ให้ทุกคนนะครับ ดูแล้วก็ทำตามแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่ กำลังฝึกนะครับ การแต่ง แต่งมีดนะครับ ก็ ไปหาดูได้นะครับ ตามช่อง YouTube นะครับ หรือว่า Facebook TikTok อะไรนะครับ ก็จะมีช่างเขาอยู่นะครับ ช่างมีดนะครับ รับมีดกรีดยางนะครับ ก็ชอบ ชอบช่างท่านไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็สำคัญนะครับ เราจะปิดคมนะครับ สโลปเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อไม่ให้ บาดเปลือกอ่อนนะครับ หรือว่า แก่นไม้นะครับ เปลือกอ่อนที่เรากรีดผ่านมาแล้วนะครับ เป็นกันบาดได้ดีเลยนะครับ โดยไม่ต้องไปซื้อกันบาดนะครับ นี่นะครับ เวลาเราลูบแบบนี้มันก็จะไม่เกาะนะครับ แต่ลูบด้านในนะครับจะมีคมนะครับ เพราะว่า เราแนบแบบนี้นะครับ แนบหินถูไล่บาง สำหรับผมนะครับ จะให้มันคมนะครับ ด้านในเพื่อไว้ตัดขี้เส้นนะครับ เวลาเราแกะขี้เส้น นี่นะครับ ทุกคนเดือยแหลมนะครับ ปากนกนะครับ ถ้าใครชอบเล็กกว่านี้ก็ดึง ดึงเข้าไปอีกนะครับ ดึงเหมือนที่ผมบอกนะครับ ดึง ดึง ถ้าโคนมันใหญ่นะครับ เราก็ดึงเข้าไปนะครับ ดึงเข้าไป ฝั่งนี้ก็ดึงเข้าไปอีก มันจะเล็กนะครับทีนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาแต่งเดือยนะครับ เอาเดือย บางช่างนะครับ ก็จะแต่งเร็วกว่านี้นะครับ แล้วแต่ บางคนนะครับ บางคนก็ช้า บางคนก็เร็วนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อาจเป็นเพราะว่าประสบการณ์นะครับ ด้วยประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ นี่ครับ อันนี้ยังเดือยยังใหญ่อยู่นะครับ อันนี้คือวิธีดึงเดือยให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาต่อนะครับว่าทำเดือยมนแบบไหนนะครับ นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะครับ อันนี้คือแต่งนะครับ แต่งมีด แต่งมีดแต่งเดือยนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะครับ คมนะครับก็จะไว้ดูคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็เดือย เดือยแหลมนะครับ ปากนกนะครับ สำหรับสายลากนะครับ สายถูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แชร์นะครับ Subscribe นะครับ นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ